ตอนนี้ขบวน 255 นะครับ ถึงสถานีชะอำแล้วนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ย่านสถานีชะอำนะครับ เราจะเห็นว่าชานชาลาเสร็จมาครึ่งแล้วนะครับ เหลืออีกทางด้านนี้นะครับกำลังผูกคานนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นสถานีหลังเก่านะครับถูก รื้อออกหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังจะทำเป็นชานชาลานะครับ ย่านสถานีชะอำนะครับสะพานลอยเสร็จ 100% แล้วนะครับ เหลือชานชาลา ด้านสถานีเก่านะครับ นี่นะครับมีการ ผูกเหล็กลงเตาหม้อไปแล้วนะครับ ไม่เหลือร่องรอยของสถานีชะอำหลังเก่าแล้วนะครับ ป้ายถูก เอาไปพิงไว้ตรงต้นมะขามนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับที่สถานีชะอำทั้งคนลงแล้วก็คนขึ้นนะครับ สถานีชะอำหลังใหม่นะครับ สะพานลอยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ผู้โดยสารลงเป็นร้อยเลยครับที่ชะอำ ทางคู่ก็เสร็จแล้วนะครับทางรถไฟเหลือแต่ชานชาลานะครับตอนนี้ช่างกำลังเร่งทำชานชาลากันน่าดูเลยนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับที่สถานีชะอำนะครับโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ